คณิตศาสตร์
มาดูโจทย์ปัญหากันนะครับ เรนูมีดาวสามดวง ครูให้อีกสองดวง เรนูมีดาวทั้งหมดกี่ดวง มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด หนึ่ง เรนูมีดาวสามดวง สอง ครูให้อีกสองดวง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม เรนูมีดาวทั้งหมดกี่ดวง มาวางแผนกันต่อนะครับ เรนูมีดาวมากขึ้นโดยนำดาวที่เรนูมี รวมกับดาวที่ครูให้จึงใช้วิธีบวก เรนูมีอยู่สามดาว ครูให้สองดาว ประโยคสัญลักษณ์เป็น สามบวกสอง เท่ากับเท่าไร ลงมือทำนะครับ เรนูมีดาวสามดวง ครูให้อีกสองดวง สามบวกสอง จึงเท่ากับห้านะครับ ตอบ เรนูมีดาวทั้งหมดห้าดวง ตรวจสอบแล้วตอบผลบวกที่ได้คือห้าซึ่งห้ามากกว่าสามและสองแสดงว่าห้าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ เก๋แจกน้ำแดงเพื่อนไปแล้วสี่แก้ว ยังเหลือน้ำแดงอีกหนึ่งแก้ว เดิมเก๋มีน้ำแดงกี่แก้ว ลำดับขั้นการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้นะครับทำความเข้าใจโจทย์ วางแผน ลงมือทำ
และตรวจสอบความเข้าใจนะครับ
มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด หนึ่ง เก๋แจกน้ำแดงเพื่อนไปแล้วสี่แก้ว สอง ยังมีน้ำแดงเหลือหนึ่งแก้ว โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม เดิมเก๋มีน้ำแดงกี่แก้ว วางแผนนะครับ แจกน้ำแดงไปแล้วสี่แก้ว ยังมีน้ำแดงเหลืออีก แสดงว่ามีน้ำแดงมากกว่าสี่แก้ว จึงใช้วิธีบวก จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น สี่บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไร ลงมือทำนะครับ แจกน้ำแดงสี่แก้ว มีน้ำแดงเหลือหนึ่งแก้ว สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ตอบ เดิมเก๋มีน้ำแดงห้าแก้วนะครับ ตรวจสอบแล้วตอบ ผลบวกที่ได้คือห้าซึ่งมากกว่าสี่และหนึ่งแสดงว่าห้าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ